พื้นเปียก พื้นแห้ง สกปรกเลอะเทอะจัดการได้สบายๆ ไม่รู้เป็นไรครับ ชอบทำนู่นนี่นั่นหกเลอะเทอะตลอด แล้วเวลาเราทำอะไรหกเลอะเทอะเราทำยังไงครับ ก็ต้องหาผ้ามาเช็ดหรือใช้ไม้ม็อบถูกไหมครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมมันเลอะมือ แล้วก็ไม่สะอาดเนี้ยบอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวบอกเลยเรื่องเนี้ยพี่เอกมีตัวช่วยจัดการครับ นี่ครับเครื่องล้างพื้นไร้สาย จัดการได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียก Roborock เอฟ ยี่สิบห้า เอช อย่างเจ๋ง ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันลูกกลิ้งป้องกันการพันกันนะครับ Anti Tangle ซึ่งช่วยป้องกันการพันของเส้นผม และทำให้ใช้งานสะดวกครับทำความสะอาดได้ราบรื่นขึ้น และไม่มีสิ่งสกปรกติดค้างที่แปรง การดีไซน์ Angle Free นะครับเป็นแบบ Edge to Edge Cleaning นะครับลูกกลิ้งช่วยให้เข้าถึงมุมลึกได้อย่างทั่วถึง และด้วยการออกแบบ Flat Reach หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับทำให้สามารถปรับเอนราบพื้นทำความสะอาดพื้นที่แคบและใต้เฟอร์นิเจอร์ได้อย่างง่ายดายนะครับ Burden Free เป็นฟังก์ชันพิเศษเฉพาะตัวของ เอฟ ยี่สิบห้า เอช มาพร้อมกับล้อสไลด์ Tech Adaptive นะครับช่วยลดแรงต้านในการถูทำให้การใช้งานเครื่องดูดฝุ่นง่ายขึ้น และใช้แรงน้อยลงเมื่อดึงกลับไปกลับมานะครับ Powerful Cleaning ด้วยแรงดูดมากถึง สองหมื่น พานะครับซึ่งเป็นแรงดูดสูงสุดในตลาดตอนนี้ และแรงกดลงนะครับ ยี่สิบ นิวตันทำให้สามารถจัดการคราบฝังลึกได้อย่างง่ายดายนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเซ็นเซอร์ Dirtech Smart นะครับระบบตรวจสอบสิ่งสกปรก โดยมีเซ็นเซอร์วัดความเข้มข้นของแสงอินฟราเรดนะครับเพื่อความสะอาดที่มากขึ้น จะเพิ่มพลังการทำความสะอาดโดยอัตโนมัตินะครับสิ่งที่พี่เอกชอบมากๆนะครับมันไม่เลอะมือ แล้วก็มันสะอาดหมดจดครับแบบว่าพอทำความสะอาดเสร็จปุ๊บพื้นเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลย แรงดูดก็แบบแรงมากๆถึงใจดีพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่อยู่บ้านหรือคอนโดนะครับมีไว้ใช้เนี่ยบอกเลยว่าสะดวกมากๆ และที่สำคัญนะราคาคุ้มมากๆครับยิ่งในช่วง Double Day สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับราคาดีมากๆครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางออนไลน์บ้านน้องส้มบ้านน้องลาสได้เลยนะครับของดีแบบนี้พี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อไปครับ